เออชี้เอ้ยถ่ายไม่ทัน
กระตุกไปตั้งตัวเลย ตัว
ชูคันชูคันชูคัน
ตัวที่ไม่ ไม่กินผมมาแหละดูทรงแล้วแก
ปิดเบรกยังปิดเบรกยัง
ได้อยู่
กระตุกกันอย่างนี้แล้วก็ตกกันอ่ะ
เออเออ
ตกจนเบ็ดไปอ่ะไม่หนักอ่ะกิโล กลางแล้วพี่ น่าเบื่อว่ะไอเวฟอ่ะ ก็เบื่อมึง
เดี๋ยวเขาทะเลาะไอ้เฮียกันทั้งวันวันเนี้ย
เอาไหมโยนไหม วีรวัตร
โอ้โหเฮีย ว้าวเป็นอย่างที
เที่ยวเบรกไอเวฟ
เออแล้วก็เอาสายขึ้นหน่อยนึงหมุนสายหมุนสาย เออกดกดคันลงเอาคันลงเออแล้วก็หมุนหมุนหมุนยกพอพอ ลากขึ้นไปเลย โอเคลดคันลง
น้ำป่าแม่งดิ้นไปเลยเฮีย
อ่ะลดคันลง อ่ะเออไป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  พี่จัดการเอง
ปลาไม่แดกรู้ว่า ไซส์เดิมไซส์
โอเค
ไซส์ราชาเผาขาย
เราใช้ปลาเผาคือเฮียอะไร
อะไรดูนั้นไง
โก้เก้เลย
ไซส์อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งคานตั้งคาน
ไหนได้อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เอาเอาปลาเขาไม่เลยพี่
คันไม่เห็นโค้งเลยเว็บมีปลาจริงปะเนี่ย ตั้งคันหน่อยดิ <laughs> เออเดี๋ยวปลาหลุดชิบหาย
เออตั้งครรภ์เนี่ยเด็กสักเก้าเดือนน่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันหินตรงนั้นมันหิน อะไรจาระเม็ด โอ้ยเหี้ยพี่แต่ไซส์นี้เลยเหรอ โอ้โห โอเค
อ๋อ
เรื่องมันเข้านี่เหรอ
โอ้ มาไม่เหี้ยกูทำบาปแล้วกู ทำบาปแล้วกู
ถ้าบาปพี่อะไรตกปลาไอ้สัตว์
เออ ไปพุทธไอ้เหี้ยมึงอ่ะไปบวชไหม
พี่เมืองอะไร
ฮะ
พี่นับถือขนาดอะไร
ไม่นับถือเฮียงั้นอ่ะ นับถือปลา โพไซดอน
ไปเลยดิ ไม่ไหวเลย กินไหม ขี่เกินอ่ะมันไม่ห้านาทีอ่ะเฮ้ย
เนี่ยดูยังไงก็แดกไอ้เหี้ย
เนี่ยใช่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย นี่ไงวัดอย่างนี้ดีครับน้อง
มีเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ๆเฮีย
ก็เกี่ยวหน้ากูห่า
กินไหม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เกี่ยวหน้ากูก็หยิบตกน้ำมันนะไอ้เหี้ย เจ็บ
ว่าต้องเจาะหูใหม่ เจาะหน้าเฮีย
เจ้าหูเบ็ดอ่ะ
อ่า
โอ้ยเหี้ยนี่ก็อีกตัวหนึ่ง ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เหี้ยแม่งดึงเฉยๆ
อันเนี้ยน่าจะ วัดเลย วัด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  ไอเวฟ มา ปิดเบรกนะ ปิดเบรก <laughs> ไอตรงไอตรงหมุนหมุนน่ะด้านบนน่ะ ฝาด้านบนน่ะ ไอเวฟเขาได้ปลาไหนเฮีย เบ็ดโกเขาได้ปลาเนี่ยชิบหาย เฮ้ยปลานิลว่ะเฮ้ย สวยมาเลย เป็นโลเลยครับ ยกยกยกมายกมา อืมอืม
อุ้ย
เฮียไซโลเลย
อิ่มเลยกูวันนี้
<laughs> ตั้งคันตั้งคันตั้งคันไม่ใช่มีแต่ปลานิลเหรอ
น่าจะวันนี้น่าจะได้แต่ปลานิล เนี่ยต้นไม้กินเบ็ด
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอเค เออเออลักมาเลย เออ เอ
แพ้แพ้อย่างเงี้ยแพ้
โอ้ยเหี้ยไซส์เดิมเลย
แพ้ตัวเล็กกว่าของพี่
ปลามันไซส์เดียวกันไง เหี้ยปลาเหี้ยปล่อยสายหน่อยไอ้สัตว์
แพ้ละตัวเล็กกว่าของพี่
มันหลุดออกแล้วนะพี่แบงค์
เออ ถ้ามันกินมันยังอยู่เนี่ยมันไม่อยู่เนี่ย
แตกเลย
ว่าติดไหมไหมเนี่ย ปลาเล็กไอ้เหี้ย
ยังยัง
กูดึงสวนแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่มีไอ้เหี้ยอะไรวะ ลอกกันเน้นปล่อยมัน ดูดิ
มันก็คุยไปหมดแล้ว
เหี้ย
ตรงแล้วน่ะ
เออไม่เอาล็อกเกิล
ขาวสะอาด
ช่วยป้อนหน่อย
เออชี้เยอะถ่ายไม่ทัน
กระตุกไปตั้งตัวเลย ตัว
ชูคันชูคันชูคัน
ตัวที่ไม่ ไม่กินผมมาแหละดูทรงแล้วแก
ปิดเบรกยังปิดเบรกยัง
ได้อยู่
กระตุกอย่างนี้แล้วก็ตุกกันอ่ะ
เออ เออ
ตุกเป็นเบ็ดไฟอ่ะไม่หนักอ่ะกิโลเลยพี่เบน
หลุดแล้ว เออไม่ได้วัดน่าจะละเม็ดแต่ตอนนั้นน่ะ
ดึงแรงดึงแรง
หลุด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  โอเค ของกูนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยวันนี้
กระตุกจัง
เมื่อกี้ดึงอันนี้เขาไม่ทัน ดึงวัด
หางฟาดแรงๆหรือเปล่า